พัฒนาการเด็กเล็กนะคะ ในแต่ละเดือนที่สังเกตได้ชัดๆมีอะไรบ้างค่ะ ในช่วงหนึ่งเดือนแรกนะคะ น้องเนี่ยก็จะเริ่มมองหน้าเราค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรก น้องยังไม่มองหน้าคุณพ่อคุณแม่ เราก็จะเริ่มเอ๊ะแล้วค่ะ แล้วช่วงอายุประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ น้องก็จะเริ่มชันคอได้ค่ะ หลายๆคนก็จะเริ่มพลิกคว่ำพลิกหงายได้ที่ตรงอายุเท่าๆนี้ค่ะ แล้วช่วงอายุตั้งแต่ประมาณ สามสี่ เดือนเป็นต้นไปนะคะ น้องก็จะยิ้มเอิ๊กอ๊าก ส่งเสียงทักทายคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ ช่วง หก เดือนนะคะ น้องเนี่ยก็จะเริ่มกระดึบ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 นะคะ เริ่มยกก้น เริ่มพยายามที่จะทำท่าคลานค่ะ แล้วช่วงอายุประมาณ เก้า เดือนนะคะ น้องก็จะเริ่มพยายามที่จะเกาะยืนได้ด้วยตัวเองค่ะ และพอครบหนึ่งขวบนะคะ น้องก็จะเริ่มพูดคำหนึ่งคำที่มีความหมาย คำว่าปาปาหมายถึงคุณพ่อ ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งปาปานะคะ และที่อายุหนึ่งขวบนี้เองค่ะ น้องก็จะเริ่มมีย่างก้าวก้าวแรกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการโดยเบื้องต้นนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุหนึ่งขวบค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยในการเลี้ยงลูกค่ะ มาทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินนะคะ จะตามมาช่วยตอบทุกคำถามเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เรามารวมพลังเลี้ยงลูกไปด้วยกันกับ Dodolove นะคะ
Dodo love.